Hello วันนี้เราอยู่กันในช่อง Toon7ps กันอีกแล้ว เช่นเคย ซึ่งวันนี้เราจะมาสอนทำยำแซลมอน <laughs> เป็นยำแซลมอนสูตรของเราเลย อย่างแรกคือเราต้องนี่เลย หั่นแซลมอน นี่แซลมอนน่ากิน ระวังก่อนทำคือเราต้องล้างมือก่อน ล้างมือให้สะอาดเรียบร้อย เพื่อให้ไม่มีเชื้อโรคเจือปน อันนี้แซลมอนคือเราซื้อมาจากแมคโครนะ เราต้องจะถ้าใครจะหั่นแบบ ชิ้นใหญ่ๆเลยก็ได้ หรือว่าใครจะหั่นแบบเราก็ได้ ของเราจะหั่นเป็นแบบสไลด์แบบนี้ แบบนี้เลย ลืม เข้าสู่รายการ ตุลพาเข้าครัว <laughs> ไม่ต้องแล้วมั้ง ไม่ทันละ ก็สไลด์ ค่อยๆ ไม่ต้องรีบ ก็จะได้ประมาณชิ้นเท่านี้ หั่นตามใจคนชอบเลยว่าใครชอบแบบถนัดแบบไหนบ้าง ระวังมีดด้วยนะหรือว่าใครจะหั่นเป็นแบบชิ้นอย่างนี้ก็เลยก็ได้ แต่ของเขาที่แบบจะหั่นเป็นแบบชิ้นแบบนี้ก็คือจะเป็นชิ้นแบบใหญ่ๆเนาะ แต่แนะนำให้เอาก้างแซลมอนออกก่อนนะ ไม่งั้นก้างติดคอ <laughs> มันจะเคี้ยวไม่เพลิน โอเค พอได้ ก็จะได้แซลมอนแบบนี้เลย น่ากินใช่ไหม แต่เราต้องทำน้ำยำก่อน อย่างแรกก็คือถ้าเราหั่นแซลมอนเสร็จ เราก็ต้องเช็ดมืออย่างนี้เลย เช็ดให้สะอาด แล้วก็เอาเขียงเก็บเรียบร้อย สูตรน้ำยำของเรา อย่างอื่นเลยต้องมีหม้อแล้วก็ช้อนทำน้ำยำอย่างนี้ โอเค นี่ก็จะเป็น วัตถุดิบของเรา นี่ก็จะเป็นอย่างแรกก็คือใส่อันนี้เลย น้ำยำที่ คุณยายของเราก็คือ คุณยายเล็กทำมาให้ น่ากิน เพราะว่าให้ยายทำให้เพราะว่าปั่นไม่เป็น ใส่ไปเลย1ช้อน 1ช้อนใส่ลงไป แล้วก็ ใส่ น้ำปลา ใส่ถ้วยนี้นะใส่ช้อนนี้นะ ให้เต็มช้อน2ช้อน โอเค ต่อไป เอาช้อนนี่ช้อนอย่างนี้นะ ใส่ลงไปให้2ช้อนเต็มนะ นี่ก็จะได้ แบบนี้เลย ก็ใส่ลงไปชึบ เต็ม ต่อไป ใส่ น้ำตาล แล้วแต่คนชอบเลย แล้วก็ต้องรอให้น้ำตาลละลายด้วยนะ ถ้าน้ำตาลไม่ละลายก็คือมันจะเป็นก้อน ไป ใส่มะนาว นี่คือเราล้างย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคือต้องล้างมือก่อน นี่คือเราล้างมือแล้ว มะนาวใส่ลงไป หิว เฮลโล โอเค ตอนนี้เราก็ตัดมาตอนที่น้ำตาลเริ่มจะละลายแล้วนะ นี่น้ำตาลคือแบบเริ่มจะละลายแล้ว คือยังไม่ได้ใส่อะไรลงไปเลย นี่ แล้วก็ชิมนะ คนแล้วก็ชิมไปเรื่อยๆนะ กด ขาดอะไรก็ แนะนำอย่าใส่น้ำตาลเยอะก่อน เพราะว่า ถ้าน้ำตาลยังไม่ละลายคือเรายังจะไม่รู้รสชาติหวาน พยายามขูดซอสน่ะ ซอสตรงข้างๆชามเนี่ย ก็ชิม พอรู้รสชาติที่เราต้องการแล้วให้เราใส่ นี่ ให้เราใส่นี่เลย แซลมอนลงไป เพราะว่าถ้าใส่แซลมอนก่อน แซลมอนมันจะดูดรสชาติ ลงไปเลย ก็คลุกคลุกคลุก ก็ โรยด้วย ผัก ใครชอบก็ใส่เยอะๆ ใครไม่ชอบก็ใส่น้อยๆ หรือไม่ใส่เลยก็ได้ น่ากิน ใส่อีก โอเค เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลย แซลมอน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามกันด้วยนะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย